เรื่องราวสยองขวัญของเส้นผมที่ไม่ได้เกิดจากผีสางที่ไหนหรอกค่ะ เกิดจากพฤติกรรมของเราที่ทำโดยไม่รู้ตัว บางอย่างกำลังฆ่าเส้นผมเราอย่างช้าๆค่ะ พฤติกรรมแรกการหวีผมตอนเปียกเนี่ยเป็นจังหวะที่ผมเนี่ยอ่อนแอที่สุด ถ้าร่วมกับการหวีแรงๆแล้วด้วยเนี่ยผมจะฉีกขาดแล้วก็หลุดร่วงง่ายทำให้เกิดปัญหาผมบางได้ วิธีการแก้นะคะ เราจะใช้หวีซี่ห่างๆในการหวี รวมทั้งเราควรจะหวีตอนที่ผมเนี่ยเริ่มแห้งแล้วค่ะ พฤติกรรมที่2นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องม้วนผม หนีบผม ทุกอย่างที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับความร้อนนะคะ ถ้าเราใช้ในอุณหภูมิที่สูงลิ่วเนี่ย มันสามารถทำลายเกล็ดผม ทำลายโปรตีนในเส้นผมได้ค่ะ วิธีแก้นะคะ อะไรที่ใช้โหมดเย็นได้ อย่างเช่นไดร์เย็น ให้ไปใช้ไดร์เย็นค่ะ อะไรที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ อย่างเช่นเครื่องหนีบผม เราอาจจะต้องใช้สเปรย์กันความร้อนก่อนใช้เครื่องเหล่านั้นค่ะ พฤติกรรมที่3นะคะ การรวบผมที่มัดตึงเกินไปตลอดเวลาทั้งวัน สิ่งนี้ทำให้หน้าผากเถิกขึ้นไปเรื่อยๆได้นะคะ ซึ่งน่ากลัวกว่าผีอำอีกค่ะ สิ่งนี้ทำให้รากผมอ่อนแอได้ แล้วก็รากผมจะฝ่อลง การแก้นะคะ เราอาจจะต้องเลือกยางที่มันหลวมหน่อย หรือเป็นการมัดผมที่มันหลวมๆหน่อย เปลี่ยนทิศทางการมัดผมบ้าง มัดผมสูงบ้าง มัดผมต่ำบ้าง ไม่ได้ให้อยู่ในตำแหน่งเดิมค่ะ มีใครทำพฤติกรรมสยองขวัญเหล่านี้อยู่บ้างไหมคะ การดูแลผมเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะคะ อะไรเล็กๆน้อยๆ แต่เราทำเป็นประจำหลายๆอย่างเนี่ย ค่อยๆกัดกร่อนทำลายรากผมเราอยู่เรื่อยๆค่ะ